ฮ่า อันให้จ่มแหน่เด้อ มื้อนี้เด้อให้จ่มแหน่เด้อ โอ้ พวกมึงนี่ ยามกูเปิดร้านเปิดหยังพวกมึงก็บ่มาอุดหนุนกู ยามจั่งซั้นมึงทักมาหากู มาหยังวะติ ทักมายืมเงินกู โอ้ กูก็บอกไปว่ากูบ่มี อืม จักหน่อยมึงก็ไปโพสต์ว่าเออ หมู่พวกบ่ซอยมึงจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ ไร้สาระ อืม ให้กูเว้าซะเถาะ ยามหมู่ เพื่อนฝูงเปิดอิหยังเปิดร้านอันใดก็ช่างเออ ให้พากันรู้จักแหน่เด้อ เอออุดหนุนหมู่แหน่เออ เงินของพวกมึงน่ะ อาจจะบ่ได้ทำให้ หมู่พวกมึงรวยดอกอืม แต่ว่าเงินของพวกมึงน่ะ หมู่เขาสิจำเด้อ ว่า เออ อย่างน้อย การที่มึงทักมาหากูมึงก็ต้องเดือดร้อนอืมอย่างน้อยมึงก็ เออยังอุดหนุนกูอยู่อ่าห้าบาทสิบบาทเนาะ เออ มันบ่ได้เฮ็ดให้เพื่อนรวยดอก เพื่อนเอ้ยเออแต่ว่า เฮ็ดให้ความสัมพันธ์ระหว่างหมู่นั่นล่ะ ที่สิยืนยาว และการช่วยเหลือจำไว้เด้อ เออ จำไว้ บ่ว่าเรื่องใดก็ตามแต่จำไว้ เท่านี้แหละเด้อ ให้จ่มแหน่โอ้อยากระบายวะ เชียบ